สวัสดีครับ ผมจิรเดช รถบ้านนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอ BMW X1 นะครับผม คันนี้เป็นโฉมตัว อี แปดสี่ นะครับ นะครับ เป็น SUV ขนาดเล็กนะครับ สีสันรอบตัวรถ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สวยใสเงาเป็นกระจกเลยนะครับผม ตัวรถสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ บอดี้เดิมนะครับ ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ ด้านหลังสามารถเบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับ แบนราบนะครับ สีสันรอบๆตัวรถสวยเลยนะครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์เลยนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในได้เบาะหนังแท้นะครับ เดิมโรงงานหมดนะครับผม สวยสะอาดนะครับ เนี่ยหนังยังตึงๆอยู่เลยนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะคนขับมี memory นะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ใช้งานได้หมด ปุ่ม push start จอ Android นะครับ ออปชั่นครบนะครับ เอาไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ใช้งานได้เลย หลังคาสวยใสๆเลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ของเหลวทั้งหมดถ่ายให้หมดแล้วนะครับ เอาไปเอาไปใช้งานได้เลยครับผม นี่นะครับหล่อๆเลย BMW X1 นะครับผม โฉม อี แปดสี่ เดี๋ยวลองดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องเกียร์จบๆนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ ท่อน้ำ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับ บี เอ็ม X1 คันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาเท่าแจ๊สเลยนะครับ ป้ายแดงสองล้านนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงนะครับ ได้รถ BMW X1 นะครับผม สภาพพร้อมใช้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแล้วมีเครดิตนะครับ จัดได้เต็มเลยฟรีดาวน์นะครับผม สนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ สิบเอ็ด สิบสอง ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า หรือว่าโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก นะครับ คันนี้เช็คระบบให้หมดแล้วนะ ไฟไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรนะครับ รถใช้งานได้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ